สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ติดตามนะคะ ทั้งเก่าและใหม่นะคะ สวัสดีผู้ที่เข้ามาชมคลิปค่ะ นี่ช่องวดีชาแนลค่ะ ผู้ป่วยโรค SLE หรือโรคพุ่มพวงนะคะ คอนเซปต์ช่องนี้ก็คือนานาจิปาถะค่ะ ทำแล้วสบายใจ ทำแล้วมีรอยยิ้ม คือบำบัดตัวเองนะคะ สบายใจตัวเองมีรอยยิ้มตัวเองนะคะ แล้วก็คุยกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ YouTube นะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจกันนะคะ รบกวนเข้ามาแล้ว รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะ เราก็พาพ่อมาล้างแผลอีกแล้ว แล้วก็มาหาน้ำท่วมปอด เห็นเขาบอกว่าน้ำท่วมปอด หมอบอกค่ะ เมื่อคืนนี้มาตรวจด้วยโรคมาล้างแผลแล้วก็ มอเตอร์ไซค์ล้มทับแกนะคะ แกไปจะเอามอเตอร์ไซค์เข้าร่ม แล้วมอเตอร์ไซค์ก็ล้มทับแกที่อก คือแฮนด์นะคะ กระแทกที่อก แล้วแกก็ล้ม เขาเรียกว่าอะไรคะ เคราะห์ซ้ำกรรมซัดเหรอคะ <laughs> โอ้ยแบบ ความวัวไม่หายค่ะ ความควายเข้ามาแทรก นี่ไม่ใช่เรื่องราวนี่การเจ็บก็แปลว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัด <laughs> น่าสงสารค่ะ พรุนทั้งตัวแล้วค่ะ พ่อเป็นมีโรคในตัวเองเป็นสิบสิบเป็นสิบสิบโรคนะคะ มีเยอะอ่ะ ไม่เป็นโรคอะไรจะง่ายกว่านะ ถ้าพูดเนาะ ตอนนี้ก็นั่งรอค่ะ เพิ่งคิวถึงคิวที่ 40 เราคิวที่ 128อ่ะ คิดเอาแล้วกัน ตอนนี้ก็ไปเจาะเลือดเรียบร้อย ทำแผลเรียบร้อยแล้ว นี่รอพบแพทย์อย่างเดียวค่ะ รอ คือพ่อก็นั่งรถเข็น ก็เลยแวบมา เอาทิชชู่ที่รถก็เลยทำคลิปซะเลย ที่รถค่ะ มีเวลาว่าง แป๊บหนึ่งแวบหนึ่ง ก็เลยทำคลิปเลยค่ะ เดี๋ยวจะไม่มีเวลา นี่นั่งในรถก็ ลืมเอาแมสออก ถึงว่าทำไมอึดอัดจัง กล้องกระดึกกระดักอีกแล้ว ดิฉันก็ เนี่ยค่ะ เป็นแผลมุมปาก กินมะม่วงค่ะ มะม่วงใต้ต้น แม่เขาก็สอย เราก็คอยเก็บอยู่ใต้ต้น แม่ก็จะแย่งยานสอยนะ ตอนนี้บอกไม่ไหวแล้วเจ็บ คือเราอ่ะไม่ไหว เราปวดตามข้อหมดใช่ไหมคะ แล้วเราก็สอยไม่ได้หรอก เราดึงไม่ได้ เราก็เก็บตามใต้ต้นอ่ะ แต่แม่สอยได้วันเดียวไม่เอาแล้ว แม่ก็เจ็บไปหมดค่ะแกก็แก่มากแล้วไงคะเราบอกแม่ รอ มะม่วงพิมเสนค่ะรอให้มันร่วงแล้วเราก็เก็บมาผสมทำมะม่วงกวนนะคะ มันร่วงปากตะกร้อนะคะคือสุกคาต้นแล้วเราก็จะเก็บมาทำมะม่วงกวน มะม่วงกวนของเรานะคะ เป็นมะม่วงพิมเสนล้วนค่ะ กวนไม่ใส่น้ำตาลสักนิดเดียวเลยค่ะ ไม่ใส่เลยค่ะ คือความหวานของมะม่วงเพียวๆเนื้อมะม่วงเพียวๆแล้วกวนจนน้ำมันระเหิดหมดนะคะน้ำมันระเหยหมดแล้วก็เหลือแต่เนื้อมะม่วงใช่ไหมแล้วก็ ถึง กวนให้ข้นเลยค่ะแล้วก็ถึงจะเอามาตากแดดเช้าเราก็จะตากแดดแล้วกวนคืนค่ะใช้เตาถ่านกวน อาจจะมีกลิ่นควันบ้างเนาะปกติ2 ปีที่แล้วค่ะใช้เตาแก๊ส ก็จะไม่มีกลิ่นควันอะไรเนาะ งวดนี้จะได้กลิ่นควันหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้เลย ก็คงไม่ได้แล้วค่ะเพราะเรารอให้ไฟคุแล้ว ไฟคุแล้วเราถึงได้แบบว่า กวน ก็ไฟมอดนะคะเตาหนึ่งเนี่ยพอดีเลย พอดีกับ มะม่วงใช้ได้นะคะ ต้องรอให้น้ำมัน ระเหยอะค่ะจนเหลือแต่เนื้อล้วนๆเหนียวๆหน่อยเนาะ ก็ข้นจัดๆค่ะไม่ต้องถึงกับเหนียว ไม่งั้นจะ ละเลงตากยาก ก็ เดี๋ยวนะคะขออนุญาตทานน้ำด้วย ขออนุญาตนะคะมัน ปากไม่ผลิตน้ำลายเลยค่ะ ถึงบอกถ้าไลฟ์สดได้เนี่ยถ้าไลฟ์สดได้เนี่ยนะคะดิฉันต้องจิบน้ำตลอดเวลา เพราะกินยากระดูกทับเส้นประสาทนะคะ ปากแล้วก็กินยา SLE นะคะไม่รู้ตัวไหนอ่ะทำให้ดิฉันปากมันไม่ผลิตน้ำลายแล้วก็ จะพูดไปเนี่ยก็คือต้องจิบน้ำตลอดเวลามันแห้งไปหมดเลยค่ะปากแห้ง น้ำลายไม่มาเลยค่ะ นี่นั่งหน้าโรงพยาบาลค่ะ นั่งหน้าโรงพยาบาล ก็เป็นที่จอดรถสำหรับคนพิการคนชราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จอด วันวันหนึ่งเดี๋ยววันนี้กลับไปก็ ไอ้ที่ตากไว้ก็น่าจะแห้งแล้ววันครึ่งเมื่อวานได้ครึ่งวันเองค่ะฝนมันปรอยๆก็ได้แค่ครึ่งวันเพราะตากกว่าจะ ตากก็บ่ายแล้วบ่ายสอง ก็ได้แป๊บเดียวก็เลยไม่แห้งวันนี้น่าจะแห้งนะคะแดดจ้าดีจังเลยค่ะ มะม่วงจริงๆถ้าแดดจ้าอย่างเงี้ยร้อนอย่างเงี้ยนะวันเดียวก็จอดแล้วอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าแดดครึ้มๆหน่อยเนี่ยก็ต้อง2 วัน เดี๋ยววันนี้กลับไปหลังจากพาพ่อเสร็จก็กลับไปก็ปอกมะม่วงค่ะมะม่วงเราคือมะม่วงพิมเสน รู้จักกันไหมคะ ม่วงพิมเสนมันจะเป็นม่วงเก่าแก่คู่มากับมะม่วงอกร่อง ทางบ้านเรายังมีอยู่ค่ะ เรายังแบบ รักชอบมะม่วงพิมเสนม่วงพิมเสนสัญลักษณ์ของเขาก็คือรสชาติเขาจะเปรี้ยวอมหวาน หวานอมเปรี้ยวอ่ะเพราะว่าหวานมากกว่า หวานอมเปรี้ยวกินแล้วจะไม่เลี่ยนเนื้อจะแข็งๆค่ะสุกแล้วก็จะแข็งหน่อยไม่เละเหมือนอกร่องนะคะอกร่องมีแต่น้ำเพราะฉะนั้นอกร่องก็ไม่นิยมที่จะทำมะม่วงกวนเพราะมันมีแต่น้ำแต่พิมเสนนี่เนื้อล้วนๆเลยค่ะ ทำแล้วได้เนื้อได้น้ำดี ก็เลย เมื่อตอนที่เรามาใหม่ๆอ่ะเรายังไหวตอนนั้นร่างกายเรายังไหวเนาะทำขายได้เป็นสิบๆกิโลนะ ก็กวนแล้วก็ขายตากแดดแล้วก็แกะแล้วก็แพ็คกล่องขายนะคะส่งไปให้พี่ๆที่ทำงานเก่านะคะที่ช่อง3เขาก็สั่งซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือของเรารับรองเลยค่ะว่ามะม่วงแท้ ไม่ได้ใส่น้ำตาลแม้แต่ เกร็ดเดียวละค่ะจริงๆค่ะความหวานของมะม่วงเขาคือจะหวานจะเปรี้ยวอะไรคือมะม่วงเขา แต่ถ้าเราทำกินเองอย่างเงี้ยแล้วเราซื้อกินนี่เราท้อเราแบบ มันบอกตรงค่ะไม่ใช่ดัดจริตนะแต่กินแล้วรู้ค่ะว่าไม่ใช่มะม่วงแท้ ผสมสารเปรี้ยวหรือใส่มะนาวเปรี้ยวและที่ทำให้ใสก็คือเขาบอกได้ยินมานะคะว่าเขาใส่มะละกอดิบ จะทำให้เนื้อมะม่วงกวนใสจิ้งลิ่งอะค่ะ แต่ของเราไม่ค่ะของเราก็ขุ่นๆข้นๆเพียวๆค่ะเราไม่ได้อุตสาหกรรมเนาะเป็น กระบวนการทำแบบชาวบ้าน ถนอมอาหารไว้กินนานๆกินได้เป็นปีนะคะ กินได้เป็นปีเลยค่ะ ถ้า บางคนก็จะชอบตกทรายตกทรายนี่คือต้องใช้พิมเสนที่งอมมาก งอมเลยอะทำมันก็จะตกทรายแต่ถ้าคนที่ถ้ามาทำแบบปนห่ำๆเนาะร่วงปลักตะกร้อแล้วมันก็จะมีร่วงแบบอมเปรี้ยวอมหวานนะมันห่ำๆอยู่ค่ะ ห่ำๆมันก็หลุดแล้วขั้วมันหลุดมันก็หล่นมาใต้ต้นเก็บทุกวันนะคะผสมกันไว้แล้วก็ทำทีเดียว มะม่วงพิมเสนมันจะมีเห็บ เขาเรียกว่าเห็บค่ะมันก็คือเหมือนจะโดนแมลงวันเจาะหรืออะไร มันมีเฉพาะมะม่วงพิมเสนนะคะมันจะเป็นก้อนไตๆอ่ะถ้าเหมือนคนก็เหมือนอะไรฮะจะเปรียบกับ ตาปลา แล้วมีลักษณะอย่างนั้นด้วยซ้ำ แต่จริงๆแล้วลองเคี้ยวดูนะลองเคยลองกินเนี่ยก่อนที่จะทิ้งก็ลองชิมที่มันรสอะไรมันเปรี้ยวค่ะมันเหมือนมะม่วงดิบอ่ะมันเหมือนมีจุดดิบอยู่ในมะม่วงสุกอะค่ะมันเป็นอย่างนั้นน่ะแต่ว่าถ้าสุกปุ๊บนี่ตรงไตนี่ก็จะเสีย เราก็จะไม่นิยมที่จะเอามากิน เราก็จะปาดทิ้งนะคะถ้ามะม่วงเสีย พิมเสนมันมีคุณสมบัติดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันไม่ช้ำง่ายถึงจะหล่นก็แบบไม่ช้ำง่ายถ้าอกร่องนี้นะถ้าไม่ประคองลงจากต้นนะลงมาก็ต้องค่อยๆวางต้องประดิษฐ์ประดอยจะแบบ กระแทกกระทันไม่ได้นะสุกเน่าหมดเลยค่ะถ้าเป็นอกร่องนะคะปีนี้เราดีมากเราได้กินอกร่องสมใจอยากอะแต่ก็ได้แค่กินค่ะแจกใครก็ไม่ได้เพราะว่ามันได้น้อย เดี๋ยวทำคลิปเสร็จค่ะ ก็สวมหูฟังแล้วเราก็จะไปนั่งอยู่ที่พ่อเนาะไปนั่งรอคิวกันเป็นร้อยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะฟัง YouTube ไปด้วย เมื่อเช้าก็ฟังป่าหนุ่ยมาละ ช่วงที่พาพ่อไปตรงนู้นตรงนี้ทำแผลบ้าง เอ็กซเรย์บ้าง เจาะเลือดบ้าง พ่อเต็มไปหมดค่ะ เห็นว่าน้ำท่วมปอดไม่รู้ว่าวันนี้หมอจะล็อกไว้นอนไหมก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ก็ตอนนี้ถ้านอนโรงพยาบาลนี่แย่เลยค่ะ เพราะว่าลูกชายก็ไปเรียนต่อที่กรุงเทพ แล้วก็เหลือเราคนเดียวอะค่ะ แล้วจะทำยังไง แม่ก็เจ็บป่วยอีกคนหนึ่งอยู่ที่บ้านโรคหัวใจหลับกลางอากาศ2 ครั้งแล้วค่ะ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เมษาเนี่ยค่ะ ก็อันตรายค่ะ ก็ไม่รู้ค่ะ ถึงเวลาก็ว่ากัน ตอนนี้ก็สู้ๆกันไปนะคะ ก็เดี๋ยวไปฟังป๋าหนุ่ย เย็นๆก็จานสีเดย์ชาแนล 10G พนมจิตโหระพาวาไรตี้2โหระพาฟ้าแอนแม็ก ป้อมคนมองข่าว ตั้มผู้ก่อการดี ตุ๊กติ๊ก ใครขึ้นมาฟังหมดค่ะ หนุ่มสาวบ้านกกอก แล้วก็โบราณบาลสีป้ายัน ยันเข่า <laughs> โอเค ฟังหมดเลยค่ะ ทุกท่านเลยค่ะ ดีนายสมเกียรติ มุนีชาแนล ยมทูตชาแนล ฟังได้หมดค่ะ ทุกคนหลากลีลา หลายสีสันเหลือเกิน ฟังและสนุกดีค่ะ ก็ไม่เครียด ตอนนี้ก็ต้องทำตัวให้สดชื่นนะคะ มีกำลังใจเยอะ เพื่อนๆ พี่น้องชาว YouTube เนาะ อย่างน้อยก็ให้กำลังใจกันบ้าง ก็ดีจังเลยค่ะ ก็เข้ามาดู โอเคนะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่ติดตามนะคะ ทั้งเก่าและใหม่และผู้ที่เข้ามาชมคลิปแวะเข้ามาดูกันนิดๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งติดตามด้วย ขอบพระคุณนะคะ ขอพรพระค่ะให้ทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะแล้วก็ร่ำรวยเงินทอง เดินไปไหนก็ไปโดยสวัสดิภาพนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย